คำพูดคือการลงทุนที่ราคาถูกที่สุดที่ผู้ชายจะมอบให้ผู้หญิงและเรา ที่เป็นมหาราณีเตือนตัวเองนะคะว่าหนูคือมหาราณีมหาราณีคือควีนคือราชินี คือผู้หญิงรวย คือผู้หญิงฉลาดคือมาดามคือคนที่มีสติ คือคนที่ให้คุณค่ากับการกระทำดังนั้นเมื่อเราเจอคำพูดแต่การกระทำแบบนี้ ศูนย์ ไม่เห็นเลยค่ะ แว่นขยายแล้วก็ไม่เห็นการกระทำเลยค่ะ อย่าให้ค่าลูกอย่าให้ค่ากับคนประเภทนี้เราเลอค่ามากพอที่จะไม่จำเป็นจะต้องอยู่กับอะไรแบบนี้อ่ะดังนั้นแค่คำพูด แค่การพิมพ์แค่การโทรแล้วก็ไม่ได้ action อย่างที่เขาพูดไม่ได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนไม่ได้เข้าใจเราไม่ได้แบบว่าเข้าใจการหนู come back พลังหนูกลับเลย หนูดึงอำนาจหนูกลับได้เลยเอาจริงนะเรื่องนี้เรื่องคำพูดแต่ไม่มีการกระทำเนี่ย มันไม่ได้เพิ่งเกิดนะเว้ย มันเกิดมาเป็นพันพันปีเลยเว้ยเรื่องนี้มันคือ skill ของผู้ชายที่เอาตัวรอดมันคือ skill ของผู้ชายเจ้าชู้ที่หวานคำพูดไปอย่างนั้นน่ะแต่ไม่เคยลงมือทำ ใครหลงใครติดกับดักก็ได้รับผลกรรมนั้นไป แต่ถ้าเราเตือนสติตัวเองว่าฉันคือมหาราณีฉันคือผู้หญิงที่เข้าใจในตำรารักฉบับมหาราณีเป็นควีน เป็นคนที่อัปเกรดตัวเองคือคนที่เห็นคุณค่าตัวเองอะลูกมันจะเป็นอีกเวนึง มันจะไม่จมอะไรกับพวกนี้ มันจะไม่ให้คุณค่าไม่ให้พลังอะไรกับคำพูดขนาดนั้นถ้าพูดแล้วไม่ทำเราต้องทำยังไงคะลูก เราก็สอนเขาด้วยการกระทำเราไม่ต้องพูดไม่ต้องเสียเวลาที่จะบอกเขาว่าทำไมไม่โทรหาทำไมไม่นู่นไม่นี่ทำไมถึงไม่ให้เวลา ยิ่งคุณพูดบอกเขาแบบนี้มันยิ่งย้ำเตือนเขาว่าคุณตกหลุมรักเขามากๆผู้หญิงด่าคือผู้หญิงรักคุณหลงเขาแบบถอนตัวไม่ขึ้นคุณอยากให้เขาดีขึ้นคุณอยากให้เขารักคุณแบบไหนหรือบางคนไปสอนผู้ชายว่าคุณจะต้องทำแบบนี้กับฉันฉันถึงจะมีความสุข แม่มองบนแล้วนะ ต้องสอนผู้ชายขนาดนั้นเลยเหรอคะต้องสอนผู้ชายให้รักผู้หญิงขนาดนั้นเลยเหรอคะเขาไม่รู้วิธีการปฏิบัติตัวกับผู้หญิงขนาดนั้นเลยเหรอคะคนแบบนี้น่าจะเอามาเป็นสามีไหมคะ ดิฉันกลัวว่าเขาจะไม่รู้วิธีการสร้างบุตรนะคะ ดิฉันกลัวเหลือเกินว่าจะต้องสอนวิธีการทำบุตรผลิตบุตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณว่าฉันจะต้องเหนื่อยไหมคะทุกคนสิ่งที่เราจะสอนเขาไม่ใช่การพูดค่ะแต่คือ การกระทำของเราเราจะต้องให้เขาเห็นว่าฉันไม่โอเคกับเรื่องนี้ฉันเวแบบนี้ฉันต้องการแบบนี้แต่เราจะไม่พูดโอเคป่ะเราจะให้เขาเห็นด้วยการเป็นตัวเรา หลักการเดียวกับเหมือนกับการเลี้ยงลูกอะเคยบ่นลูกไหมคะ แล้วบางครั้งก็ต้องบ่นมันทั้งปีทั้งชาติกลับมาจากโรงเรียนทำไมไม่ล้างจานกวาดบ้านไม่ถูพื้นทำไมทำตัวแบบนี้ทำไมไม่ทำการบ้านเคยบ่นลูกไหมคะ แล้วลูกฟังคุณไหมคะ ผู้ชายก็เหมือนกันอย่าทำตัวเป็นแม่ค่ะ ผู้ชายไม่ต้องการแม่ค่ะผู้ชายต้องการผู้หญิง ต้องการผู้หญิงที่แบบ เป็นแฟนค่ะใช่ไม่ต้องการแม่ค่ะ Don't be mama baby.